จ่ายค่านี้ให้เรานะคะ
จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว โอ้โหจำหมอบ
ขออนุญาต ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับ
ยิ้มได้ไหมเนี่ยไป
ยิ้มได้นี่ไม่เกี่ยวกันพี่
โอเค
คนละคนเปิดกัน
เมื่อกี้ไม่ยอมให้ยิ้มเลย
วันนี้มาถ่ายชุดปั่นชุดใหม่ของKMS นะครับ หรือว่า
No Me Soon ใช่ค่ะ
Nomisoon เราอาจจะรู้จักกันใน
นามของ
ชื่อเก่าก็คือ Concept Speed แต่ว่าตอนนี้คือ Rebrand
ใช่ค่ะ ก็ rebrand มาเป็นเปลี่ยนมาเป็น 247 No Me Soon นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก เอ๊ะ ทำไมถึงจะต้องเปลี่ยน จะต้อง rebrand ก็มันอาจจะมีเหตุผลทางการค้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรียกได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Concept Speed No Me Soon 247 No Me Soon นะคะ
ครับ นี่ อันนี้ในแบบของเราวันนี้ครับพี่โอ๊ค
ไม่ใช่ค่ะ เขาคือพี่จ๋ายไทยทศนะ
พี่จ๋ายนะครับ
ไปเรียก
ฝากขนมปังหน่อยครับไป
<laughs> เฮ้ย
นี่ครับ
กิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ดูดิ
พี่โอ๊คครับ
ครับ
เฮ้ยดูดูดูพี่โอ๊ค พี่โอ๊คนี่
นี่ครับเป็นพี่โอ๊คทำ
โอ
ฝากร้าน
ร้านเบเก
้ย
ด้วยนะครับ
อรี่อันนี้จะเป็น
นี่ค่ะ
ขนมปังซาวโดนะครับ
ขนม sourdough นะครับ
ซอโดร
ชื่อร้านว่า
Wake up gently ครับ
Wake Up Jelly ครับ
โห น่าทานสุด
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดินทางกลับแล้วครับ
ครับผม
ครับสวัสดี
ๆค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือน้องเก๋จะเป็น Marketing ของ KMS ใช่ไหมครับ
จริงๆ โห เรียก Marketing นี่มันแบบดูตำแหน่งจะใหญ่โตไปค่ะ จริงๆ เก๋มาช่วยพีชดูในเรื่องของ community มากกว่าเนาะ จะทำยังไงให้มันแบบ มันปั่นสนุก มันปั่นแล้วรู้สึกแบบสนุกสนานไปด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
คืออาจจะถามเรื่องที่มันจริงๆพี่ก็ไม่ได้แบบ รู้เรื่องในเชิงธุรกิจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็คิดว่าเป็นเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับ
ค่ะ
ชุดปั่นจักรยานในบ้านเรานะคือเราก็ต้องบอกว่าอย่าง
อืม
KMS เนี่ยก็ถือเป็นแบรนด์ไทยคือพี่สังเกตเห็นว่ายุคสมัยนี้คือจริงๆมันก็น่าจะนานแล้วแหละว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใส่ ที่เป็นชุดปั่น
อือหือ
ของแบรนด์ไทยเยอะคือพี่ก็เลยอยากรู้ว่าแล้ว ในมุมของที่เป็น Marketing ของ KMS อะไรเงี้ยมองว่า ตลาดที่เป็นชุดปั่น
อืม
ในบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
มันโตแบบ
โอเค
สู้กับแบรนด์นอกได้แล้วไหมอะไรเงี้ยครับ
จริงๆคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ดีนะคะพี่สุ่มเพราะว่า เราปั่นกันอยู่ในวงการจักรยานไทยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะชุดปั่นจักรยานในมุมมองของเก๋อะมันก็ไม่ได้มีแค่ของคนไทย
อืม อืม
มันมีทั้งของแบบแบรนด์นำเข้าจากต่างประเทศด้วยจริงๆมันแบ่งเป็นหลาย
ครับ
generation มากเลยค่ะเอาย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบเก๋ก็เพิ่งมาปั่นได้ประมาณ 8-9 ปีอะซึ่ง generation ตอนนั้นน่ะคือเราจะปั่นเราใส่ชุดปั่นอะไรกันนะ
อืม
บางคนก็จะใส่แบบตามชุด Pro Tour
อืมอืมอืมอ่าอ่าครับ
ใช่ไหมแบบทีมนั้นทีมนี้ทีมไหนแบบได้ขึ้นโพเดียมแบบ Tour de France อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปสรรหากันมาใส่นะคะพอถัดมาอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเปลี่ยน
อืม
gen แล้วมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยแบรนด์นำเข้าเริ่มมาแล้ว
อืม
Black Sheep อย่าง Rapha อย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะไปประเทศอะไรเนี่ยเราจะต้อง
อ่าอ่า
search แล้วว่าแบบประเทศนั้นคือมี
อืม
Rapha หรือเปล่าแล้วเราก็จะแบบซื้อกันมาหรืออย่างเป็นแบบPNS
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหรืออย่าง Attacker
อืม
อย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นแบรนด์นำเข้าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะเก๋คิดว่าคนที่จะกำตังไปซื้อหรือว่าคน target ของลูกค้าของแต่ละแบรนด์อะมันก็ไม่เหมือนกันนอกจากแบรนด์ต่างประเทศแบรนด์นำเข้าแล้วอะจริงๆแบรนด์คนไทย
อืม อ่า
ก็ถือว่ามี quality คือแบบมีคุณภาพที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะเหมาะสมกับราคาแล้วก็คุณภาพแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้มันก็หา
อืม
ผ้าหาแบบเป้าหาอะไรอย่างเงี้ยกันแบบง่ายอะที่จะแบบว่าทำให้มันคุณภาพดีด้วย
อืมอืมอืม อืม
เหมาะกับกลุ่มตลาดของแต่ละแบรนด์ก็เลยคิดว่า
ครับ
ชุดปั่นจักรยานในประเทศไทยอะจริงๆเป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะเอาง่ายๆข้างๆแบบรอบตัวเก๋เนี่ยหันไปแบบหลายสิบคนนะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ <chuckles> รวมทั้งพี่ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ เสื้อปั่น
ก็เออใช่แบบมันแต่ก่อนอะเรายังคิดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยในตลาดประเทศไทยมันจะมีแบรนด์ไทยได้เยอะขนาดนี้จริงๆหรอทุกวันนี้ไถฟีดไปก็แบบอ้าวพี่คนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์นี้อ้าวพี่คนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูมีความน่าสนใจแล้วก็พอมี
อืมอืม อืม
<tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะคะพอมีแบรนด์ขึ้นมาเยอะๆอะมันเขาเรียกว่าอะไรคนปั่นผู้บริโภคได้เปรียบแล้ว
อืม อืมอ่า
คุณจะมีตัวเลือกเยอะขึ้น
อืม
แล้วเขาเรียกว่าอะไร budget ของแต่ละแบรนด์เนี่ย
อืม
ก็จะแบบอยู่ใกล้ๆกันมากเลยหลักแบบพันกว่าบาทก็มี2,000 กว่าบาทก็มี
อืม อืม
up ขึ้นไปหน่อย4,000เอาไปจนถึงหลักแบบ5-6,000อย่างเงี้ย
อืม
มันสามารถที่จะทำให้เราอะได้เล่นอะไรได้เยอะอะค่ะเก๋เลยรู้สึกว่าตลาดของ ชุดปั่นณตอนเนี้ยสนุก แต่ว่าเจ้าของแบรนด์อาจจะไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะ <chuckles>
อ่าอ่า ใช่ก็เนี่ยจะเป็นจะเลยจะเป็นคำถามต่อไปคือสำหรับพี่ก็จะมองว่าถ้าเรานับแค่แบรนด์ไทยเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเจ้าใหญ่อะเรียกใช้คำว่าเป็นเหมือนเป็นเจ้าใหญ่แล้วกันเนาะ
อืม
แบบอย่าง
เรียกว่าเป็นผู้นำตลาดเหรอหรือยังไง
คือ ก็จะอย่างพี่ก็จะมองว่าอย่าง KMS เนี่ย คือในมุมคนไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจนะแต่ก็จะมองว่าอันนี้คือเป็นแบรนด์ที่เป็นเจ้าใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเหมือนแบบอยู่มานาน
อยู่มานาน ด้วยอืม
ด้วยคุณภาพ
ค่ะ
คนที่ใส่มี community ชัดเจน
อืม
อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าพูดถึง แบรนด์อื่นก็อย่าง Common
อืม
หรือFab Lab
อา
อะไรแบบนี้ที่เพิ่งมาใหม่ซึ่งจริงๆมันก็มีอีกก็เลยมองว่าอันเนี้ยเขาก็จะมีลูกค้าที่แบบ ใช้คำว่าเหมือนแบบลูกค้าประจำในจำนวนมากมั้งแต่ก็มีจำนวนหนึ่งแหละแล้ว
ค่ะ อืม
ก็จะเห็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น คล้ายๆว่าผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาอย่างพี่เองก็ทำแบรนด์เสื้อปั่นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากรู้ว่าในมุมคนทำ marketing อะไรเงี้ยที่เป็นคนเล็กๆเหมือนเป็น เพิ่งเริ่มเข้ามา
อืม
อยู่ในตลาดนี้อะไรเงี้ยมันยากไหมกับการที่ถ้าคุณจะสร้างแบรนด์เสื้อปั่น ของคุณเอง
จริงๆ เอาแยก part กันก่อนนะคะสร้างแบรนด์ไม่ได้ยากในความรู้สึกเก๋นะคือการสร้างแบรนด์จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างอะอย่างพี่สุ่มทำแบรนด์อย่างเงี้ยต้องดีไซน์แบบถูกไหม
อ่า อืมอืม
อะพี่ดีไซน์ไม่ได้พี่ก็ต้องไปหาคนอื่นมาทำแบบถูกเปล่า
อืม
2หาแหล่งผลิต
ครับ
อะโรงงานไหนอะที่แบบจะ lead time ได้เร็วใช่ไหมคะ
อืม
ลูกค้าแบบไม่ต้องรอนานอะไรอย่างเงี้ย3คืออะไรอะ การตลาด เราจะทำยังไงให้มันแบบ
อืม
ดีไซน์ของเราชุดปั่นของเราอะมันไปออกไปสู่ตลาดแล้วคนเห็นแล้วมันน่าสนใจอันเนี้ยเก๋เลยมองว่าแต่ละแบรนด์อะ
อืม
เขาทำ marketing ไม่เหมือนกันเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของแต่ละแบรนด์อะก็ไม่เหมือนกันด้วยของอย่าง
อืม
Nomisoon อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเน้นในเรื่องของ community เป็นหลัก
ครับ
พอ community เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว Concept Speed หรือว่า Nomisoon อะเขามีฐานลูกค้าที่คือชี้ตัวได้เลยอะว่าคนเนี้ยคือแบบ
อ่า เขาซื้อ
ลูกรักแบบคอไหนออกมาใหม่คือแบบฉันจิ้มตัวได้เลยว่าแบบคนเนี้ยต้องซื้อฉันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะซื้อแน่นอน อืมอืม
เราก็เลยคิดว่า เราจะใช้วิธีการคือ Community Lead
อืม
ทำ community ให้สนุกจัดทริปปั่นมีแบบโปรโมชั่นมี activity ร่วมกันกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอ community มันถูกจริตกับเราอะ
อืม
คนมันก็จะ draw คนเข้ามา
อา
เก๋เลย่รู้สึกว่าสำหรับ Nomisoon นะคะเราใช้ community lead แต่สำหรับแบรนด์อื่นเท่าที่เห็นนะอย่างแบรนด์น้องใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะใช้เป็นโปรโมชั่น
อืม
lead บ้าง
อืม
แต่ทุกแบรนด์เชื่อว่าเขามี community
อืม
อย่างบางคนอย่างวันนี้เรามาเขาใหญ่เนาะเราก็จะเห็นแบบเฮ้ย community แบบบางแบรนด์มันปั่นขึ้นเขา
อ่า
บางคนปั่นเข้า
มันก็จะ มีไม่ใช่มีแค่กลุ่มเรามีกลุ่มอื่นมาด้วย
ก็จะมี ใช่ บางคนบางแบรนด์เขาก็จะปั่นแบบ City Ride
อ่า
เชี่ยวชาญ City Ride ไปร้านกาแฟไปกินอะไรเงี้ยก็กลับอะไรเงี้ยค่ะบางที่ก็จะเป็นแบบว่าโห
อืม
challenge ปั่นกัน100โล200 โลคือปั่นกันยาวๆคือเขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเขาที่ชัดเจนเราคิดว่าของพี่สุ่ม
อืม
CC สีเปานี่ <laughs> น่าจะจัดเป็น community แบบไหนดีคะ
ก็ ก็อันนี้ถ้าในมุมพี่ยังนึกไม่ออกแต่เรามองว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าทำแบรนด์อย่างที่น้องเก๋เขาบอกทำแบรนด์สร้างแบรนด์ขึ้นมามันไม่ยากแต่ว่าทำยังไงให้
อืม อืม
ก็คือทำยังไงให้เขาซื้อเราอะเนาะ
อืม
ก็มองว่าอย่างของพี่เองเนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาติดตามมาจากทางใดทางหนึ่งชอบเห็นพี่สุ่มขี่จักรยานอยากขี่แบบนี้
อืม อืม
ตามมาจากในคลิป YouTube หรือ อาจจะตอนที่เป็นวงแคลส
อืม
หรือ ใน Facebook ไออะไรต่างๆ ติดตามการแข่งแล้วก็อาจจะแบบชอบลายเซ็นในความเป็นตัวเราเนี่ยเพราะว่า
อืม
อย่างเสื้อปั่นที่ทำมาตอนเนี้ยครับ ก็คือเป็นมันก็จะเป็น ผมออกแบบเองเขาคือเราไม่รู้หรอกว่าออกแบบสวยหรือเปล่า
อืม
แต่มันเป็นตัวเราแน่นอนอะไรเงี้ยก็คนเขาก็อาจจะชอบตรงนี้เขาก็จะซื้อของเราอะไรเงี้ยครับคำถามหนึ่งแล้วกันต่อไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ว่ากันตรงๆเลยเดี๋ยวนี้ของจีน ของประเทศจีนที่มีคุณภาพก็เข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> ค่ะ ใช่
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
อืม
อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่ซึ่ง อาจจะยังไม่ค่อยเห็นชุดปั่นแต่คงมีแล้วมั้ง
อืมอืม
มองว่ายังไงน้องเก๋คิดว่า
มีบ้างมีบ้างบางแบรนด์ที่เข้ามาในตลาดเท่าที่เก๋เห็นนะคะก็2-3แบรนด์ค่ะที่เป็นแบรนด์จีนนะคะตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าสิ่งที่เขาอาจจะต้องท้าทายกับตลาดในประเทศไทยก่อนอย่างที่เก๋บอกว่าตลาดในประเทศไทยอะมัน
อืม
<tsk> ส่วนใหญ่มันคือ community lead เนาะพี่เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขายังไม่มี community คือเขาก็อาจจะต้องมาฝากร้าน
อ่าอืมอืม
ร้านขายจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำ community ร่วมกัน
อืม
เสียมากกว่าเท่าที่เห็นก็2-3แบรนด์นะคะแล้วก็แต่จริงๆเก๋ว่ายังสู้ความเป็นแบรนด์ไทยยังไม่ค่อยได้
อ่า อืมอืม
แต่เอาจริงๆนะพี่ community ทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์นอกหรือว่าจะเป็นแบรนด์จีนหรือใดๆก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคือเก๋มองว่าการปั่นจักรยานอะเป้าหมายมันคือ ปั่นให้สนุกเนาะ
อืม
ทุกแบรนด์ที่ทำ community อะคืออยากจะให้ลูกค้าของทุกแบรนด์เนี่ยปั่นแล้วสนุก
อืม
ปั่นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยฉัน
อืม
happy จังเลยกับแบรนด์นี้หรือกับ community นี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ถือว่า ยุคนี้ก็เป็นยุคของถ้าเอาแค่เสื้อผ้าจักรยานแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นยุคที่แบรนด์ไทย
ยุคทองเลยแหละ <chuckles>
คือ คือว่ากันตรงๆอะแต่ก่อนถ้าใส่แบรนด์ไทยมันก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึก เท่หรือ
Proud Proud ใช่ไหม <chuckles>
มันยังไม่มีเอกลักษณ์อะไรที่ character ชัดเจนแบบจัด่จ้านเหมือนยุคนี้ด้วยเนื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าคุณภาพก็สู้ของนอกได้แล้วแล้วก็ดีไซน์อะไรต่างๆ
ใช อืม อืม
ของบ้านเราก็สวยงามไม่แพ้เมืองนอก
จริง
แล้วก็ที่สำคัญคือราคา
อืมจับต้องได้หมดเลย
อ่า ใช่
Entry เข้ามาคนอยากปั่นจักรยานแบบเพิ่งเริ่มปั่นเงี้ยค่ะก็มีแบรนด์รองรับแล้วอะซึ่งแต่ก่อนน่ะเราต้องไปหาแบรนด์จีนเนาะ
อืม อืม
ต้องไปแบบ search ในอินเทอร์เน็ตแบบสั่งเข้ามาโอ๊ยราคาแบบหลักร้อยหลักพันเดี๋ยวนี้คือแบบมีพร้อมเสิร์ฟทุกตลาดเลยซึ่ง บอกได้เลยค่ะว่าลูกค้าคุ้มค่ะ <chuckles> สำหรับชุดปั่นจักรยาน
อืมครับ
<chuckles>
โอเค
ค่ะ
ครับก็มาคุยพูดคุยครับเห็นว่าเดี๋ยวนี้ ตลาดชุดปั่นมันก็ดูเติบโตผมคิดงั้นนะก็เลยมาถามน้องเก๋ที่เป็น
อืม
marketing ของ KMS นะครับว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไง
อืม
โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ได้ครับ
แต่ มีท่าพิเศษหน่อย
ถ้าพี่เต๋คือไง